ันนี้วันที่2มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่59ที่ข้าพเจ้านายกรงเทพขนกธรรมไวสิทธิ์ขอถวายสิยงส่งเสด็จสาทายายพระสูตรพระปณะิช์และมดต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอคัคระปัญชนะในบทสดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สมันตาจักรวาลสุปัตตาขันตุเทวตาสัตธรัมมุนิราชสุนันโตสการมกขรางสักเคกาเมจรูเปเคิษิตตรตาเตจันตริเขวิมานเนธเปนเถจักาเมตาุวะนคกใหในเคหะวัตุมหิเคเตภุมมาจะยันตุเทวาชลฐะละิสเมยะขาคันทปนาคาติดตัตตาสันติเกยังมุนิวรลจันนางสาธโมเมสุนันตตธรรมะสวรณกาโลอยยมพัทันตาธรรมะสวนณกาโลอยยมพัทันตาธรรมัสวรณกาโลอยยมพัทันตา อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอ่างลังสมาสพุทโธปะควาพุทธังปะควันตังอภิวาเทมิสวะาขาโตภะควตาธโมธรรมังนัมสามิสุปฏิปันโนภะควโตสาวกงงสังโคสังฆังละมาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตัิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตติเมสารนังอัญญพุทธโนเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวาเชนะสโตติเมโหตุสัพปทานัตติเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวาเชนะสโตติเมโหตุสัพปทานัตติเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวาเชนะสโตติเมโหตุสัพปทา อิติปิโสภควาอรหังสมาสพุทโธวิชาจารสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรมะสารติสตาเทวะมนุษสานังพุทโภภควาติสวาขาโตภควตาธโมสันทิติโกอการิโกเอหิปัสสิโกโอปันญิโกปจัตตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควะโตสาวะกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควะโตสาวะกสังโฆยายะปฏิปันโนภควะโตสาวะกสังโฆสามีติปฏิปันโน ปะขาวะโตสาปะ,ะสังโขยะทิทังจัตตานิปุริสย,ยุขานิอัฏฐะปุริสปุคะลาเอสปะขาวะโตสาปะ,ะสังโขอ,าห,อยโยาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะละเนยโยอนตุตตะลังคุณยักเกตังโรตัสา,าเอยานิทพูตานิสมะขตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขสเพวะปูตาสุมาณาพระวันตุ อทโภปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตสมัยปุตานิสาามีธาสเพเมตังกันโลทะมานุสิกญาปชายะทิวาจนะโตจะหาลันติเยปนิงตสมาหเฮเลลัคถาอปามัตตาอย่างกินจิวิตดังอิทังวะหุลังวาสเกสุวาอย่างรัตนังปณิตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิธรรมปิภุเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขะยังวิลาคังอมตังปณีตังนัทธสขาสกยมุนิสมาหิโตนะเตนะธรรมเนะสมัติกินจิ อิทัมปีทัมเมรัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหตุยามพุทธเสตโตปาริวันนยีสุจิงสมาทิมารันตรนิกันยมาหุสมาคิดนาเตนะสมโนวิชติอิทัมปีทัมเมรัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหตุเยปุคลาอัตสตังปัสถาจตานิเอตานิยุคานิโหติเตตะคีเนยยาสุขตตสสาวการเอเตสุทินานิมหาพลาานิอิทัมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหตุ เยสุปญยุตตามนัสสะทันละเหนะมิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอามตะังวิไคห,หะรัฐามุธานิพุติงพุชมานาหิธรรมปิสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติหงตุยะถินทขีโลปะเถววิงสิตโตสิยาจตุปิอตเตปิอสัมปะกัมปิโยตถูปมังสปุริสังมัา,ามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติหิธรรมปิสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติหงตุ เยอแอยสัจานิวิภาวยานติคำวีละปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปิเตหงติพุทธปรมัตตานะเตพระวังอัตมมาทิยันติอิทัมปีสังเกตนัตนาปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุสหาวัชจัสนะสัมปทานยะแตยะสุธรรมชหิตาพราวันติสกกายทิฏฐิวิจิกินชิตันจะสีรพตังวาปิยทัติกินจิจตูหปายหิเจวิปมุตโตชจาพิธานานิอัพภะโกกาตุง อิธรรมปิสังเคระตะัณหาปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหองตุกินจาปิโสกัมมังกโลติปาปกังกงารเยนะวาจาย,ยุทธเจตาสาวาอาภัพโปโสตสสะปจิตาทายะอาภัพตาทิตตพทัสสะอุตตาอิธรรมปิสังเคระตะัณหาปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติของตุ <c oughs> <c oughs> วอนนะปะคุณเพยยะถาโพสิตะเคคิมหาละมาเสยปธมสมิงคิมเหตตะถูปะมังธรรมะวังอเทสยินิพานคามิงกรามังคิตายะ อิธรรมปิพุทเทรัตานังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุวโรว,วลัยวลยูวรัตโทวะลาหะโลอนุตตาโรธรรมาวัวงอเทสยิอิธรรมปิพุทเทรัตานังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขี่นางปุลานังนวังนติสัมภาวังวิรัตตจิตายติเกภวะสมิงเตขีแะพีชาอวิรุชิันทานิพันติทีลานยถายามปทีโปอิธรรมปิสังเกตและตังานานปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยานิทัพูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาณิเข ตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนมัสสามัสุวติโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตานิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังทำมังนัสสามัสุวติโหตุญานีทภูตานิสมาคตานิพุมานิวายานิวะอันตานิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนมัสสามัสุวติโหตุสัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจะตวังภาวะ สพปิโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตปวัตวันตรารโยสุขีทีคายุโกภะวะอภิวาธนศีนิสนิจังวุฒาปัญยยิโนจัตตาโลธรมาวัฒนติอายุวนโนสุข,ขังพระลังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยพระขวายขยายังวิเห็นลติขยาสีเส สัตถิงพิกุสหัสเสนตตาลโขพระควาพิกูอามันเตสิสพังพิกเวอาธิตังกิจพิกเวสพังอาธิตังจักขุงพิกเวอาทิตังลุปาอาธิตาจักขุมวิญญาณังอาธิตังจักขุสัมปโสอาทิตโตยามปิทางจักขุสัมปสะปัจยาอุปชติเวทายตังสุขังวะทุขังวะอทุกรรมสุขังวะตัมปิอาธิตังเกณอาธิตังอาทิตังคาคีนาทศกีนาโมหคีนาอาทิตังชาติยาชลามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุเขหิโทมนัสสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัพพโสอาทิตโตยังปดทางโสตสัพพสัพจยาอุปชติเวรยตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตามปีอาทิตตังเกณนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคีนาทศกีนาโมหคีนาอาทิตตังชาติยาเชลามะลเนนะโสเกหิปนิเทเวหิทุกเขหิโทมนัสสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคานาสสพพโสอาทิตโตยังปิทังคานะสสพปสะจยอุปจติเวทัยตกังสุขังวาทุกังวาอทุกังวาสุขังวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลักขะีนาเถศสะีนาโมขีนาอาทิตตังชาติยาชลามะรเนนะโสเกหิปนิเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตังติวะทามิชีว่าหาอาทิตตาลสาอาทิตตาชีว่าหาวิญญาณังอาทิตตังชีวะหาสพพโสอาทิตโต ยามปิดทางชีวอหารสปัสสปัจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกณนอาทิตตังอาทิตตังราคคีนาทศคีนามหคิีนาอาทิตตังชาติยาชลามะเรณะโสเปหิปริเทเวหิทุเขหิโทมันสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพธภาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัพพโสอาทิตโตยามปิดทางกายยสปัสพปัจยาอุปชติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาอรุกธมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคีนาทสคีนาโนามกีนาอาทิตตังชาติยาชาลามรณลเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะทามิ มโนอาิตโตธรรมาอาทิตตังมโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัพพะโสอาทิตโตยำปิทางมโนสัมพะสัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังระคากีนาดสกกินาโมหกีนาอาทิตตังชาติยาชลามรณเนนโศเบหิปนิเทเวหิทุเขหิโทมัสสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ เอวังัาษาพิฆเวสุตมะอริยสาวโกจากคูสมิงปินิพินทติลูเปสุปินิพินทติจากคูวิญญาณนปินิพินทติจากคูสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางจากคูสัมผัสสปัจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกรมสุขังวาตาสมิงปินิพินทติโสตสมิงปินิพินทติสเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติ ยำปิทางโสตสัมผัสสปัจจัอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัสสมิงปิกนิพินทติ คานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาณนปินิพินทติคานัสัมภสเสปินิพินทติยามปิทางคานัสัมภสปัจยาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขมสุขังวาตสมิงปินิพินทติชีวหายปินิพินทติและเศสุปินิพินทติชีวาวิญญาณนปินิพินทติชีวหาสัมภสเสปินิพินทติยามปิทางชีว a h a ัมภัสปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทมตติิิิปนนพ กายสมิปินิพินทติพวทเปสุปินิพินทติการยวิญญาณิปปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางกายสัมผัสสปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอตุกรมสุขังวาตัสสมิปินิพินทติมานัสสมิปินิพินทติธรรมเมสปินิพินทติมโนวิญญาณนปปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยามปีทางมโนสัมผัสสปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาาอทุุขมสัังวตตปิิิินนพ นิพพินทางวิรัชติวิลาคาวิมุตจติวิมุตสมิวิบุตมีติยานางงังโหติขีนาชาติวุสิกตังพัมมจาริยังตังกาลนิยังนาป,ปังอิทตายาติปชานาตีติอิทมัมโวจารักวาอัตตมนาเตภิกขูภะคะวะโตภาสิตังอภินทุงอิมัสมิงจปนเวยยากาลัลสมิงพันยะมาเนตัสสะภิขูสหัสสะสอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตติงสูงเต เอวามมสุตังเอกังสมัญาพะควาพารานสิยังวิหารติอิสิปตเนวิกาธาเยตัตลกูพระควาปจวัคิกเยพิก,พก,พกพพูอามันมาเตสิ รูปังพิกเวอนัตตารูปังจะหิดัพิกเวอัตตาอภวิสนาิทังรูปังอภาทายะสังวเตยยะระเพทะจารูเปเอวังเมลูปังหัวโตเอวังเมรูปังมาอาหสีติยัสมาจะโขพิกเวลูปังอนัตตาตสมารูปังอภาทายะสังวตตินัจจรปติรูเปเอวังเมลูปังหตวโตเอวังเมลูปังมาอาหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิตังพิกเวอัตตาอภวิสนาิทังเวทนาอภาทายะสังวเตยยะระเพทะจเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอหงสีติยสมาจะโหพิคเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาาทายะสังวัตติและจรพติเวทนายะเอวังเมเวทนาหตุเอวังเมเวทนามาอหองสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิดาพิคเวอัตาอภวิสนาิทังสัญญาอาาทายะสังวัตเดยะลพิะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาหตุเอวังเมสัญญามาอหงสิติเยสมาจะโขพิกเวสัญญาอนัตตาตาสมาสัญญาอภาทายะสังวัตตินัจะรัปติสัญญายะเอวังเมสัญญาหัตุเอวังเมสัญญามาอหองสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหีทางพิกเวอัตาอปวิสังสุนยิทังสังขาราอภาทายะสังวัตเตยุมลัเพดัจะสังขาเลสุเอวังเมสังขาราหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติเนสมาจะโขพิกเวสังขาราอนัตตา ตสมาสังขาราอภาทายสังวัตติติรัตจะปฏิสังขเลสุเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังหิทังพิกเวอัตาอภวิสนาิทังวิญญาณังอภาทายสังวเตยยะรัเพทะจวิญญาณเณเอวังเมวิญญาณังหุนตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยัสมาจขวพิกเววิญญาณังอนัตตา ตสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินาจลภปตติวิญญาณเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอาโหสีติตังกิงมจาตพิกเวลูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปรินามมธรรมมังกาลังนุตังสวนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมันจะตัดพิฆเวเวทนานาิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปานิณามธรรมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอสหอมัสมิเอโสมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันจะตัพิกเวยตสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเต ยามปนานิจจังทุกขัง so, วัตตังสุข hey, ังวัติทุกขังพันเตยามปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธรรมังการังนุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสนิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะพิฆเวสังคารานิจาวะอนิจาวติอนิจพันเตยามปนานิจจังทุกขังวัตตังสุขังวัติทุกขังพันเตยามปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธรรมังการังนุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสนิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต คังกิงมัญจาติกาเววิญญาณังนิจออนจังวาอ,อนิจจังวาติอนิจจังพันเตยามปนานิจนนนจังทุกขงาาางังวา,า,งต,า,งาต,ตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจจังทุกขังวิปริณาสมาธงการลังนุตังสมุทุปัสิโตงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตสมาติคาพี่กวียังกินจิตูปังอตีตานาคตปัจจุปันนงอาชัางวาพระหิธาวาโอราดิการวาสุขุมังวาหีนางวาปณีตังวายันทูในสติเกวาสัพังลูปังเนตังมะมะเนสหมัสสมิณเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสามารถปัญญาญาทัตทพัง ยากาจิเวทนาตีตานาคะตะปจ,จุปนาอาชตาวาพรหินทาวาโอลานิกาวาสุกุมาวานีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสวภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมะสมิณเมงโสมอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมบัิปัญญายถาทัต ยากาจิสัญญาอตีตานาคะตะปัจจุปนนาอชตาวาพหิตาวาโอราลิกาวาสุกุมาวานีนนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสภาสัญญาเนตางมะมะเนโสหมัสมินเมโสอัตตาติเอวะเมตังยาถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจปนาอาชตาวาระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาญีนาวาปณีตาวาเยตูเนสันติเกวาสัเพสังขาราเนตังมะมะเนโสโสมัสสมิณเมโสอัตตาเติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัะพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุบันนังอาชตังวาพระหิตาวาโอลาลิกังวาสุภุมังวาหีนางวาปณีตังวาันณุเลสันติเกวาสัพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมะสมาินเมโสอัตตาเตเอวเมตังยถาภูตังสัมัปปญญาตัทธัพังเอวังปัสสังพิกเวสุตตวาอริยสาวโก รูปรสั bana, สมิ่งปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารเลสุปินิพินทติวิญญาณัสมิงปินิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีณาชาติบุสิตังพมจาริยังกตังกาลนียังนาปะลังอิทตายาติปชานาตีติอิธัมโวจะพระคะวะอัตตมนาปจวะขิยาภิกขุพระคะวะโตภาสิตังอภินทุงอิมัสมิงจปนาเวยยกรลลัสมิงพัญญมาเนวันจวะขิยานัง อนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิตุจิงสูเต <c oughs>